เปลี่ยนสีท้องฟ้าจากแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ ว้าว เขาทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกๆคนเข้ามาที่รูปที่เราจะทำการซ้อนท้องฟ้าได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกข้างล่างปุ่มที่ 2 นี้กดติ๊กไป จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนมาจะเห็นคำว่าท้องฟ้าครับ กดไป แล้วให้เลือกไปที่มีเมฆมากนั่นเองครับ ว้าว เป็นยังไงเนี่ย เห็นไหม AI มันทำงานให้เราแบบไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกไปครับ แล้วก็กดบันทึกเซฟออก กำลังบันทึกเรียบร้อยครับ เห็นไหม แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่มันซ้อนท้องฟ้าให้แบบสวยมากๆเลย ลองมาดูที่รายละเอียดนะฮะ ว่าไฟล์เนี่ยมันใหญ่แค่ไหน โอ้โห เป็นไฟล์ที่แบบว่าพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่ามือถือที่ผมใช้ทำก็คือของ Xiaomi เป็นรุ่น Redmi Note 10 นะฮะสำหรับใครที่ใช้ Xiaomi นะฮะ ก็ลองเอาเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจและกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมครูอิ๊ด อรรถพล The Producer สวัสดีครับ